อื้อหือ หมดแล้ว <laughs> ตกใจตื่นแล้วว่ะ ดวน ดวนเก่งเลย ดวนสายหัวเลยดวน ดวนเอ้ย แหมมันก็ใกล้โพดเนาะดวนเนาะ ดวน ดดวนสุดโซ่เลย ดวนเก่งเลย ดวนใจเย็นดวน มันใกล้เกิน โอ้ยยังไม่หมดอีก อันนี้ก๊อกสองแล้วนะ ดวนแม่จ๋าดวนมาสุดโซ่เลย หมดไปก๊อกที่สอง หมดยังหมดยัง พี่หมดเถอะ หมดเถอะหมดเถอะ <laughs> ดวน เออ <laughs> เออดวนขยับได้แล้วเมื่อกี้ตัวแข็งเลย อุ้ยมืดเนาะมองไม่เห็นแล้วนะคะ หมดยังหมดยัง บอกว่าจะจุดตั้งแต่สองทุ่มครึ่งตอนนี้กี่ทุ่มแล้วประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะคะตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะ ตัดตัดแล้วนะ
ฟึดฟัดแล้วฟึดฟัดแล้ว
นั่น
โมโหแล้วโมโหแล้ว เหมือนสิมีอีกละลอกหนึ่งได้นี่
มาอยู่เตดวนมาอยู่แท้ แล้วลำดวนหมูกลางนะครับเอาแล้วครับ
บ่แม่นบ่เป็นหยังดอก
แล้ว
ไปเบิ่งซื่อๆ ไปเบิ่งว่าหมดไป นายแย่งไกลๆเบิ่ง แย่งไกลๆเบิ่ง แนมบ่เห็นคือเก่าแหละ เห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่ม ไม่รู้มีกี่เซตนะคะ แต่ว่าตอนนี้จุดไปสองเซตแล้วนะคะ ใกล้เกินนะคะ แต่ว่าทางสนามปืนก็เตือนอยู่นะคะ เมื่อช่วงบ่ายเนาะว่าวันนี้เดี๋ยววันนี้จะจุดพลุนะนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้คือสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็มาอีกแล้ว ดวนถอย ดวนถอยลาละเลยวะ โอ้ย ถอยลาละเลยวะ ดวน ดวน อ้า โอ้ยจัดใหญ่จัดเต็มมากสนามปืน ดวนอยู่ใกล้สุดด้วยนะดวนอยู่ใกล้สุดด้วย ดวนขนาดนี้สาวหน่อยที่ทำใด บ่แม่นอัน แล่นอ้อมเหรอวะ ยังไม่หมดอีกเออยังไม่หมดอีกดวน ดวน เกร็งไปหมดเลย มาจนสุดโซ่เลยนะ อ๋อ ยังไม่หมดอีก อ๋อนี่ก๊อกที่สามแล้วนะก๊อกที่สามแล้ว ก๊อกที่สามแล้ว หวังว่าจะหมด <laughs> หวังว่าจะหมดแล้วเด้อ อ่าลอกที่สาม อ้ายก๊อกสามสูงมาก อ่าดวนดวนดวนเป็นไงดวน โอ้ยดวนเออ อ๋อมันสว่างมาก ดวนเขาจะมีกี่ก๊อกไม่รู้ นี่ก๊อกสามแล้วนะ ตายแล้ว ผู้ผู้เขาบอกอยู่เว้นเขาบอกให้จุดพลุ แต่ว่าบ่คิดว่าสิหลายขนาดนี้ พอละมั้ง <laughs> ดวนเกรงจนแบบ เกรงจนบ่รู้สิเกรงจั่งใดมีการเดินไปส่องด้วย ย่างไปส่องเขาแล้วดวนสงสัยยามใดสิยามใดสิเบิด <laughs> ก๊อกสี่ก็มานะคะก๊อกสี่ดวนเอ๋ยดวนเอ๋ยดวน โอ้ยลิโตน ก๊อกที่สี่แล้ว อ๋อ ใกล้ๆนั่งก่อน อ๋อยังไม่หมดอีกเหรอ เออ เออหมดได้แล้วมั้ง โอ้โห ด่วนพรุ่งนี้ขี้หูไหลแน่ หมดหรือยังไม่รู้แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าจุดไปสี่ก๊อกแล้วนะคะ จะมีก๊อกที่ห้าตามมาอีกหรือเปล่าดวนตอนนี้ โซ่ตึงเลยนะอยู่ตัวเกรงเลยนะคะอยู่ตัวเกรงเลยวันนี้ เดี๋ยวรอให้เขาจุดเสร็จแล้วก็จะได้ตรวจดู โซ่ดูอะไรให้ลำดวนนะคะก่อนที่จะ ไปนอนนะคะไม่รู้ว่าจุดเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ด้วยนะคะในตอนนี้ ใกล้มากเลยนะคะเป็นของเอ่อ สนามปืนนะคะ โอ้โมโหแล้วโมโหแล้วอารมณ์ไม่สบอารมณ์แล้ว เขี่ยเท้าแล้วดวนหูผึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ มองไม่เห็นเนาะนะคะเพราะว่ามืดอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะยังไม่หมดนะคะตอนนี้ สีก๊อกแล้วน่าจะยังไม่หมดด้วยนะคะ โยกแรงนะคะโยกแรงตอนนี้ อารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่มาอีกแล้วดวนอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดเลยกระโดดเลย โอ้ย โอ้ยทำไงเนาะโอ้ยชุดนี้ทำไมใหญ่แท้สูงด้วยดวน ดวนใหญ่แท้สูงด้วยดวน ทั้งหมดเจ็ดก๊อกนะคะตอนนี้ได้ยินเสียงปรบมือสวดๆจากทางนู้นแล้วนะคะน่าจะ น่าจะหมดแล้วดวน <laughs> ดวนไปสองดวนไปสอง <laughs> ดวนบอกใจแทบขาดดวนบอกใกล้เกินนะคะต่อหน้าดวนเลยดวนบอก ใจแทบขาดนะคะเดี๋ยวควานรีบไปตรวจดูโซ่ก่อนนะคะก่อนที่จะกลับไปนอนนะคะ ตอนนี้ก็อารมณ์ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ และจะคือสีหาวนะคะ คือสีหาว ตอนนี้อารมณ์ไม่สุขเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้พลุทั้งหมด แปดชุดนะคะ แปดชุด มีเห็นมีชุดแถมด้วยนะคะ ชุดส่งท้ายชุดแถมด้วยนะคะ หนึ่งชุดนะคะ อารมณ์ปกติหรือเปล่า ยายเอาหญ้ามาให้แล้วไม่รู้จะกินไหมนะคะ ยังสนใจกับตรงนู้นอยู่นะคะ คนก็เยอะด้วยนะคะตรงนู้น
ลำดวนหมดแล้ว
ดวนเมื่อละละนอนโลด
นอนกินยาได้
กินยาโลด
ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
<laughs> สงสารนางตัวเกร็งไปหมด <laughs> นอนนอนนอน หูผึ่งเลยนะคะวันนี้